ก็ยอมยอมอยู่กูมัน ดูหันไปดู
ว้าว
เจ้าต้องจับเจ้ากินคุณเจ้า ใหญ่ทั้งมือกิน
นี่ตัวตอกนะ เฮ็ดเพอกำลังพากันห่อข้าวต้มบ่
เออ
เอ
มาเด้อพ่อข้าวต้มเดียวได้
อ สิเลอเขาเอา เฮ็ดจากย่างข้าวต้มมื้อนี้นะ
สองอย่าง
เฮ็ดสองอย่างข้าวต้มพี่เหรอเด้
ข้าวต้มผัดแด้
ต้มผัด
ไอ้ข้าวหนมมกนี่แด้
เออ
อ๋อ
โอ้
นี่โคกะทิ
เงงมอ
โอ้กะทิอันนี้เนาะเสื้อเจอมันนะ
มะพร้าว เออ เออ
เอาพี่เหลอได้เสื้อนะ
ผัดถั่วเหลืองมะพร้าว
แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลบ่อย่าว่าเอาน้ำอ้อยเสื้อ
อืม มาได้น้ำอ้อยมาชิเลย
เออ อย่าแล้วแล้วเนาะ
อืม
บางคนก็แล้วแล้วเนาะ
คนกันแล้วเขาจนกินละ
เอ
ของ
อ
ของแสดงเอ็ดโท
นึ่งตำหลังหมู่เนาะเฮ็ดตำหลังมาแต่เวบ่
ตำหลังเออ
เออมาแต่เวเลยเฮ็ดสาเด้สากะทันอยู่เนาะเนาะ
เออสากับท่านกินอยู่ดอกมื้ออื่นจะกิน
มืออื่นบ่เฮาป้อนบ้านย่านน้ำ เออ พุ่นนะน้อยๆก็เฮ็ดเป็นพูน
อืม
เอ
ยิ้มเจ้าอีชิง
น้อยก็เห็นเป็นช้อนน้อย
อ เออ ไปหาล้อลิ้นนี้ก่อน
ถามหลายเพื่อน
พอดียางล้อบ้านนี่ก็เห็นชาวบ้านบ้านไส้พลสิมนี้ พากันห่อข้าวต้มขนมกาเกมเพื่อสีเพื่อที่จะลงเซอร์บ้านญาติน้ำอื่นมือบุญห่อข้าวประดับดิน ฮะนะ โอ้จักต้อมัดเข้าล่ะ อืม เอาไหมพี่เราจักนะ
มันก็ซะ
ไม้กระซ่า ได้จากพันละปีนี้
ตั้งขนาด
หากระจักเริ่มจักบ่เออ
อืม
ห่อข้าวต้มแล้วล่ะ
แนว
แต่ละปีนี้ได้เข้าหลายบ่
แต่ละปีนะ
เออ
หกเจ็ดสิบ
เออพอดีกุ้มอยู่เนาะหอนหกเจ็ดสิบแล้วเนาะ
อืม
พอดีจุ ขายจุถ้าว่าครอบครัวน้อยได้เสือได้ขายพอแล้วเนาะ
เออ
<laughs> จักจักจักพันซะเสร็จแล้วเธอ
จักส่วนหลายบ่ได้มัด
อื
ฝนตกห่ำ
ม ยามนี้พอบ่ได้อันจักต่อฟาดเนาะเห็นจักต่อฟาดสิเฮ็ดมัดน้อยอันนี้พอ
อืม
โกนโกนเข้าไปโลด <laughs> อืม พอดียางเรามาเรามาเลยเห็นเพิ่นจักโต๊ะจักโต๊ะเกมมัดเข้ามัดนำอันน่ะ อีจังน้อยนี่ก็สิได้เกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้าแล้วก็เอาโต๊ะอันนี้แหละจักเองนะจักโต๊ะแล้วก็มัดมัดเข้าหั่นนะมัดเข้าแล้วจึงได้ปั้น พอดีระยะนี้ก็เป็นระยะกะเกมกะเกมไป ไปเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งต่อไป
ว่างดู ถ่ายเอาอีก
เอามาแต่ตึกแต่ลุงบ่ หรือว่าหากไป
หากมามันมีได้
ได้บ่ ตึกสิเลยเย็นเด้
จะบาดตัวเดียวเย็บไหม
เอา ป่า <laughs> ตัวเดียวกับตัวเยอะจะเจอ <laughs> ตึกอยู่เซอร์อยู่โฮยบ่
เออเจออยู่นี่
ป่าน้อยมีทื่อเลย
ขาโค้งมีทื่อป่าน้อยทื่อ
คือก็โชคดีเลยเห็นได้ป่า <laughs> ตัวเดียวก็กุ้มแรงแล้ว <laughs> เออ
จานนี้ ใหญ่ เองหน้าถือลูกไม่ได้จ่าย
เดี๋ยวสิซื้อโกยก่อนแวะซื้อโกยอันนา อันนายางมือแล้วก็กินน้ำทาง
เก้าในหงส์มาหุบออก โอ้
<laughs>
ในหงส์ก็มาบ่ได้เลย
โอ้เราไปขายอยู่เมืองบ่
เราขึ้นมาสั่งเอาเป็นรถไปเลย
อืม ซื้อมาโกยเมื่อไว้กิน ได้มาโกยยางไปกินน้ำทาง ข้าวต้มพี่เลยนี่นะ
ขนมโม
ขนมโมกบ่อ๋อนึ่งแล้วแล้วก็เอาเสื้อไหมวันนี้เนาะนึ่งได้จากมวยล่ะ
ใช้โมเดียวนะ
เออมวยนี้เป็นมวยที่สองบ่เออเฮ็ดจากชนิดมื้อนี้นะ
สองสามชนิดแรกแล้ว
สองสามชนิด
แม่ไม่ได้ตื้มวันนี้แม่ ตื้มเลย ไปไปเมื่อนอนปะเออเขาของมาตีเด้อ
โอ้นี่หากำลังห่อข้าวต้มแล้วแล้วตัวนี้เนาะ
เออ
อืมตัวนั้นดีให้ขนมบ่หรือว่าข้าวต้มตัวนะ
ขนมมก
ขนมโมกสิเลอเบิ่งได้เบิ่งได้
มึงไหม
โอ้เอามาอือเฮ็ดนะแบบแซ่บอันนี้นะมาอือบ่หรือว่ามาทะเลิง
มาอื้อ
อื
มาอื้อกับข้าวคนเดียว
ม เออแซ่บแล้วแบบนี้นะ <laughs>
งามอันนี้เนาะ
เออเป็นแต่แซ่บแท้ <laughs>
ถ้าชิมก็จังมือ
เดี๋ยวสิยางยางล้อมาเบิ่งอีเทลนะ <laughs> ไม่ได้ห่อข้าวต้มปะ
เออ
โอ้นั่นแหละ
ห่อแล้วล่ะ
แล้วล่ะ
เออ
นึ่งอยู่
สิเลอนึ่งแล้วล่ะ
แล้วล่ะ อัน
ไปยอมจ้างอยู่
ว้าว
เจ้าต้มจับเจ้ากินคุณเจ้าใหญ่ทั้งนี้กิน
ตอกไก่ต่อเพิ่นนี่ก็หั่นคักๆได้
อืมคักแหละ
สีกองไปเสื้อก็หั่นเฮาเบิ่งโลด <laughs> ไปก่อนไปก่อน
เออเออก็ดี
เด้อเด้อพาเฮ็ดข้าวต้มบ่
ผ้าเชี่ยวหมกเชี่ยวห่อข้าวต้มน่ะแล้วนะ
โอ้แล้วเรียบร้อยข้าวต้มนะ
อืมข้าวต้มแล้วแต่เช้านี้
เอ อบัดนี้ผ้าเสื้อผ้าเข้า
เออผ้าเชี่ยวผักข้าวพัน
เสื้อห่อข้าวพร้อม
เออผ้าเชี่ยวผัดข้าวผัดก้อนเมื่อเช้า
เออ
แจกอาบน้ำผู้ผู้ดังยังมองอยู่เฮ้ย ได้แล้วบอกโบยนะ
วับ เด็กน้อยท่าเกมกินน้ำเซลเซล
<laughs> ชาชาเลอร์ชื่อชื่อ YouTube นะเดี๋ยวเฮาเบิ่ง
เค ที วี แล้วก็ตัวเล่าแม่โวยชื่อแล้วโทรศัพท์ตัวมัน
โทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่เนอเฮิร์นเอามาให้ได้แกน
<laughs>
เอาเอ้ยได้โทรศัพท์
อยู่ที่เลย อยู่ที่เลย
อยู่เนอเฮิร์นฮะ
เฮาไปเอาไปละ
เลน
เฮาไปเอาแล้วเฮาเอาโทรศัพท์เบิ่งนี่มีเยอะเบิ่งบ่ผู้เจ้านะไป
เลนละ อื
เราติดตามก็ไม่กดไลค์กดแชร์
ม หนังน้ำแดง ระยะนี้นี่เป็นระยะที่อันน่ะผู้คนไปอยู่ไร่อยู่นาหั้นนะเฮามาเลาะบ้านนี่ก็บ่ค่อยเห็นปานเลอที่อันผู้คนมาอยู่บ้านนะ เฮ็ดข้าวต้มขนมนี่ก็บ่หลายเพิ่นละคิดว่ามื้อนี้คนสิหลายก็ยังบ่หลายปานเลอ เอาเลี้ยงควายอยู่เฮิรนเลยบ่
แถวบ้านนี่
โอ้สูบน้ำเข้ามา
มันมีกินหากินน้ำมัน
เออ ไม่ได้เอาไว้อยู่หน้า
บ่มันจะเดินแถวบ้านตั้งแต่เธอ
เออควายเถิกบ่ฮะ
เออมาเธอ
โอ้เขาเฮิร์เท่าเลอแล้วซ้ำนี้นะ
เธอสิบสองอะไร
โถ่
สิบสองล้านนะ
ลำเมื่อก่อนนั้นเลยเนาะ ปีหน้านี่แห่งเยอะได้ลำมันเนาะจะปีแล้วควายตัวนี้นะ
ประมาณ ที่ห้าปีหรือหกปีแหละ
เออ
ไปแมนอ้อแล้ว
ใหญ่ เลย ตัวนั้นกับตัวแม่วะ
หาเพื่อนนี่ตัวนี้
เออ โอ้ ได้จากซิปโตนี่เนาะ
รวยผมวะ
อ่า
พากันเฮ็ดสิเลยไม่ได้ห่อข้าวต้มบ่
ดังเยอะเลยเนอะ
เออ
พากันดิน
เอาพี่แมวเขาสิ
อย่ามาห่อข้าวต้มแล้วแล้วบ่ห่อข้าวต้มนะ
ตา
เอ็ดแล้วล่ะ
เออ อย่ามาทันได้แล้ว
มา มาแต่ชิเลยดิ
หาเราดิน
เออ
เพื่อไม้คันเท้าเจ้าบ่นี้นะ
เออตา
เบาแท้เอาไม้พี่โลเฮ็ดนะ
ไม้อันนั้นไม้ภาษา
โอ้ผู้ดีจับเนาะค่อยคิดว่ามันสิหนักสุดยกมันแห้ง <laughs> เพิ่นเบาเนาะ
อันนั้นน่ะน้อยตานะเท้าเออเคาะไปปอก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 นั่นน่ะสาวก็บอดไปท่าย
เอา เอาเจ้ามีเห็นหุงบ่
ตาบอด
เออเฮามีหูจักเลย
<laughs> ตาบอดแหละ
อื ม
นั่นไงจะเชียงป้าก็โตมีเห็น
เออเฮ็ดเอาเลิกไปนะซะ
เคาะไป
เคาะไป
เออ
เออเดี๋ยวเฮาสิว่าป้าไปป้อนเก้าสิบ่ซะ
อืม
ยันงมมีเถอะ
อืม
เอ
เออขยายแล้วก็แล้วแหลงมหาอยู่นั่นแหละ
อ มีเห็นได้จังอันนั้นบ่หากก็มีเห็นนี่ตี้แต่เก้าก็เห็นหงอยู่ตี้ ได้จังเดินลา
โอ้ยจนได้ปีนึงสองปีแล้ว
เออถ้ามีดน่ะเป็นเริ่มโมโม่ตาบ่ฟิเลอร์ทือนะ
มันโม่เป็นประดง
เป็นประดง
ประดงฮาตา
อ๋อ
แล้วไปเกะ
บัดนี้ประดงแล้วเฮาดีแล้วมันบ่
ไม่ได้ดีแล้วไปเกะ
เออ
คือเก้าไปเกะกะ ได้ชี้เธอไปพุ่นน่ะสวรรค์พุ่นน่ะ
เออ
ได้ชี้ลบไป มาแห้งเตะ
เออ
จังโหย
อ่ะ โอ้ย
วันนี้เฮาก็ลึงลึงได้ตี้เรื่องการทางไปทางมาตามเฮิรนตามซ่านย่างไปย่างมาลึงได้ได้แล้วบ่
เออรู้กับมีรู้ไปโลดเลย ท้าวไปหันแล้วคือนั้นเลย
ใส่ความจำของเฮาหั่นแหละเนาะ
อืม
ถ้าว่าย้ายบ้อนก็มีเห็นคือมีฮู้จักคือเก่าพี่เลิกกับของพี่เลิก
บ่แล้ว ไปเฮือนลูกเฮือนหลานนั่นนี่ก็เคาะไป
เออ
เพิ่นเคยไปนะเฮือนนี่ก็เพิ่น ลูกสาว
เออ
บนปานนั้นไปบ่ได้อันนี้หั่นแหละ
วันนี้เฮาไปก่อนวันนี้
อืม
ตอนนี้เฮาก็ เดินทางมาเคยสิสุดบ้านแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ